สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือแปดกับหนึ่ง ห้ากับสอง ก็เริ่มแต่แปดศูนย์เลยนะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า แปดแปด แปดเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เลือกจับคู่ก็แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ห้าสอง สองห้า หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง เนาะ ระวังมันจะมาหนึ่งห้าห้าหนึ่งเด้อนี่ สามตัวก็แปดหนึ่งห้านี่เราจับให้นี่นะ สองห้าหนึ่ง ห้าแปดสอง สองแปดหนึ่ง ห้าสองหนึ่ง ห้าแปดสอง ระวังมันอยู่ในเวิงนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ระวังมันจะมาเบิ้ลเด้อมีห้าห้าหนึ่งหนึ่ง แปดแปดก็ไม่แน่ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ